สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะ มาเรียนออนไลน์นะคะ
ค่ะ วันนี้น้องไอรินได้ใบงานกับคุณครูมานะคะ น้องไอรินจะมาเรียน
ชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กค่ะป้าเอ็ดเอามาให้
โอเคค่ะ หนูไอรินชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพิชดาธิดาธนาสิทธินนท์ชื่อเล่นชื่อนนไอรินค่ะ
กี่ขวบแล้วคะน้องไอรินนะคะ
อืมที่ตันค่ะ
กี่ขวบคะ
สามขวบค่ะ
สามขวบค่ะ โอเค อันนี้ใบงานของคุณครูนะคะ
นี่อย่าแอบดูสิค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เปิดหน้าแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็นหน้าแรกนะคะ อันนี้คือ อย่าพึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นตัวไดโนเสาร์สีอะไรคะ
ปีน
green green สีเขียว และนี่นะคะ
เออ
blue
บูค่ะ
blue สีอะไรคะ
ฟ้าค่ะ
สีฟ้า อันนี้ไดโนเสาร์อะไรคะ ไดโนเสาร์เป็นปีกใช่ไหมคะ
อืมอันใช่ค่ะ บินค่ะมนุษย์มากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ อันไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มีอันข้างหลังนี่คือมีอะไรคะ
มีหนาม
มีหนามแหลมๆนวลข้างหลังนะคะ
ค่ะแต่ได้สู้กับอสูร
อ๋อ และตัวนี้นะคะ อันนี้ไดโนเสาร์อะไรคะ
แล้วของคอยาว
โอ้
ยาวถึงจุดเข้าฟ้าเลยค่ะ
ตอนนี้มาจับ จับคู่กันนะคะว่าตัวไหนเป็นเงาของไดโนเสาร์นะคะ มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่ตรงไหนโยงไปหากันนะคะน้องไอรีน เก่งมากค่ะ ตัวนี้นะคะ โยงให้มันถูกนะคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
เออ เดี๋ยวนะ
จับคู่ไดโนเสาร์นะคะ แล้วโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ วิธีเป็นง่ายไหมคะ
นี่นะคะ น้องลินจับโยงภาพนะคะ
วันหลังทำอีกนะ
อะไรนะคะ
วันหลังทำอีกนะ
ชอบไหมคะ
ชอบ ทำผิด
แล้วหน้านี้นะคะ
ต้องทำใหม่
หน้านี้นะคะ
แอป คลิปหนูถูดูแน่นอนค่ะ
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ แอปเปิล
เอาแอปเปิลมาตรงนี้
อ่า แอปเปิล โยง โยงค่ะ ค่ะ แอปเปิล แล้วนี่รูปอะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อ่า สตรอเบอรี่ก่อน โอเค เหลือรูปอะไรยังไม่ทำ กล้วย กล้วยทางไหนคะ กล้วย ทำไมโค้งไปลึกจังเลยคะ อะไรอีกคะ
แตงโม
แตงโมอยู่ตรงไหน แล้วก็ส้มค่ะ โยงให้มันสวยๆหน่อยค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าน้องเรนทำสวยค่ะ เสร็จหรือยังคะ
จำไม่สิ
ครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว อันนี้รูปอะไรคะ
แตงโม
ไม่ใช่ค่ะ
แตงโมไง
แตงโมลูกนี้ค่ะ แตงโม อันนี้ลูกอะไรคะ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อันนี้ล่ะคะ กล้วย
กล้วยสตรอเบอรี่
แตงโม
แตงโม
อันนี้ล่ะ
ส้ม
ส้ม ภาษาอังกฤษว่ายังไงอันนี้ แอปเปิลภาษาอังกฤษว่าไง A
เอ
A อะไร
เอ แอ
A app
แอปเปิ้ล
B banana
บี banana
อันนี้ล่ะ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้อะไรภาษาอังกฤษ แตงโมภาษาอังกฤษว่ายังไง What
พัดถือแม่หล่อน
โอเค อันนี้ล่ะ ส้มภาษาอังกฤษว่าไง O
อ้าวเป็น
orange น้องนี่ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ